Ford Ranger นะครับ เครื่อง สองจุดสอง นะครับ อันนี้วิ่ง สามแสน กิโลเมตรครับมาดูท่อร่วม ไอ ดี ครับ คันนี้ก็ไม่เคยมีการล้างท่อร่วม ไอ ดี หรืออุด อี จี อาร์ มาเลยนะครับ คันนี้ก็มาล้างท่อร่วม ไอ ดี ครับ ก็เป็นเขม่านี่ครับ ที่จะเข้านะครับ เต็มเลยนะครับ อันนี้นะครับก็คือเขม่านะครับ ก็ตามอายุตามเลขไมล์เขาแล้วครับ Ford นี่ครับ วิ่ง สามแสนนี่ครับเขม่าก็จะเยอะเลยครับ นี่เขม่า นี่ครับ ช่องอากาศมันเล็กลงนะครับ อากาศก็จะเข้าได้น้อย ปีกผีเสื้อถ้าดูมันสะอาดนะครับ แตะแกะเข้าไปนี่ครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ อี จี อาร์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นตัวท่อ อี จี อาร์ ที่เข้านะครับ ชุดท่อ ไอ ดี ด้านในนะครับ Ford ก็ออกแบบมาไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เพราะพวกนี้ครับจะใช้เป็นพลาสติกครับ เพราะพลาสติกใช้ไปนานๆมันก็มีจุดรั่วจุดแตก แล้วพวกนี้มันเป็น O-ring ครับ เป็นยาโอ O-ring มันเสื่อมนะครับ ถ้าให้ดีนะครับ เลขไมล์เยอะๆ ตรวจสอบพวก ท่อร่วม ไอ ดี ให้ดีครับ มันอาจจะมีจุดรั่วจุดซึมนะครับ นี่ครับ ตัวด้านในก็เต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับ เขม่าก็เต็มครับ ตามอายุตามเลขไมล์เขาครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ รายละเอียด น็อตแต่ละตัวแยกให้ครับ ไปดูพอร์ตไอดีด้านในบ้างครับ พอร์ต ไอ ดี ด้านในก็ประมาณนี้นะครับ เขม่าก็เยอะ ตามอายุตามเลขไมล์นะครับ นี่ครับ ก็ไม่ต้องห่วงกันแล้วครับ สามแสนโลเขม่าก็จะเยอะหน่อยครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ผมก็จะล้างครับ ตอนล้างเสร็จมาดูกันต่อครับ หลังจากล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับ ผมจะใช้ O-ring เดิมให้นะครับ เพราะถ้า O-ring เบิกศูนย์นี่ครับ ตัวนี้นะครับ แพงมากนะครับ ถ้าเราเบิกศูนย์ดังนั้นชุดนี้ผมจะ ให้ O-ring เดิมให้ แต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนเฉพาะ O-ring ผมไม่แนะนำนะครับ ว่าแนะนำให้เปลี่ยนทั้งชุดนะครับ ก็คือเปลี่ยนชุดท่อร่วม ไอ ดี ครับ ก็คือท่อร่วม ไอ ดี ชุดนี้นะครับ ถ้าจะเปลี่ยน เพราะมันเป็นพลาสติกนะครับ อันนี้คือ โรคประจำตัวของเขาเลยครับ ท่อพลาสติกนะครับ นานๆไปมันชอบแตกชอบรั่ว ถ้าจะเปลี่ยนแค่ O-ring ผมไม่แนะนำครับ เปลี่ยนท่อชุดนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนประเก็นทั้งชุดจะดีกว่า อันนี้นะครับ ผมก็จะใช้ O-ring เดิมให้นะครับ แต่ผมจะทากาวประกินเสริมให้นะครับ เพื่อป้องกันจุดรั่วจุดซึมนะครับ ตัวช่องด้านในก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะล้างได้ประมาณนี้นะครับ ก็หนามากครับ ฝั่งนี้บ้างครับ นี่ครับ ก็ตัวนี้ครับ นี่ครับ ก็ล้างให้หมดนะครับ นี่ครับ ก็ล้างให้หมด ตัวท่อนี้ก็ล้างให้ด้วยนะครับ นี่ครับ จะคูลเลอร์นี่ครับ ล้างให้หมดทุกจุดนะครับ ลิ้นปีกผีเสื้อก็ล้างทำความสะอาดให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวมอเตอร์ อี จี อาร์ ก็ล้างทำความสะอาดให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ก็มีทำความสะอาดตัว แมป เซนเซอร์ครับ เซนเซอร์วัดแรงดันท่อร่วมไอดีครับ ก็ล้างทำความสะอาดให้ด้วยครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดตัว แอร์ โฟลว์ นะครับ ก็ล้างทำความสะอาดให้ด้วยครับ ไปดูพอร์ต ไอ ดี ด้านในมั้งครับ พอร์ต ไอ ดี ด้านใน ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนและหลังแตกต่างชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ ผมเอาออกให้ได้เยอะที่สุด ออกให้มากที่สุด ก่อนและหลังแตกต่างชัดเจน นี่ครับ ช่องด้านในก็สะอาดทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ อันนี้ก็คือพอร์ต ไอ ดี ด้านใน โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็ทำการเสร็จแล้วผมก็จะทำการประกอบนะครับ